บรรลัยด้วง ดำรงฤทธิ์หทัยลือ นิ่มรดาธุรโก เจนติมาตันหลัก ส่งตัวมันไปพิพากษา
เจนติมาตันหลัก เจ้าตายเมื่อวันที่ 3 สิงหาคม พุทธศักราช 2558 เมื่อเวลา 23:13 น.ด้วยอาการตกเลือดตาย อันเนื่องมาจากการที่เจ้าทำแท้ง เพื่อฆ่าทารกที่อยู่ในครรภ์ สุวรรณเลขาจงเปิดบัญชีบุญของสัตว์นรกตนนี้ขึ้นมาดูสิ แล้วผลบาปล่ะ สุวรรณเลขา จงเปิดบัญชีบาปขึ้นมาดู กรรมหนักที่สุดที่เจ้าได้กระทำไว้ก่อนตายก็คือ เจ้าได้ทำผิดศีลกาเมสุมิจฉาจารและปาณาติบาต ฆ่าทารกในท้องโดยการทำแท้ง จนเป็นเหตุให้เจ้าถึงแก่ความตาย เจนติมาตันหลัก ผลจากการที่เจ้าทำแท้งฆ่าทารกในครรภ์ คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา จึงต้องชดใช้กรรมรับทัณฑ์ทรมานในนรกขุมที่หนึ่ง หลังจากนั้น เจ้าจะถูกส่งตัวไปที่นรกขุมที่สามตามผลกรรมกาเมสุมิจฉาจารที่เจ้าได้ทำไว้ ถูกทัณฑ์ทรมานต่อไปอีกยาวนาน เจ้าหน้าที่เอาสัตว์นรกตนนี้ไปรับทันทรมานตามผลของกรรม ที่ได้ก่อไว้เมื่อครั้งยังเป็นมนุษย์ เมื่อวิบากกรรมในนรกเบาบางลง ได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์แต่เศษกรรมที่ทำแท้ง ทำให้เจ้าไปเกิดอยู่ในท้องของแม่ที่ชอบทำแท้ง เจ้าจะกลายเป็นลูกที่ถูกทำแท้งซ้ำแล้วซ้ำเล่าถึง500 ชาติ หมดจากกรรมนั้นแล้ว เจ้าจะต้องไปใช้กรรมจากการทำผิดศีลกาเมสุมิจฉาจาร เบาที่สุดของเจ้าก็คือ เจ้าจะอาภัพในความรัก คือไม่เป็นที่รัก ถูกทอดทิ้ง มีแต่คนรังเกียจ มีศัตรูรอบด้าน นั่นเป็นผลมาจากการที่เจ้าทำให้แม่ที่รักเจ้าเสียใจและอับอาย
แม่จ๋า หนูขอโทษ หนูคิดถึงแม่ หนูกลัว แม่จะได้ยินหนูไหม แม่หนูขอโทษ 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 แม่หนูขอโทษ